ประวัติ น้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจจอมเตะสาวขวัญใจชาวไทย น้องเทนนิส หรือพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจเป็นนักกีฬาเทควันโดหญิงชาวไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอ ทำให้เทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองถึงสองสมัย และเป็นนักกีฬาเทควันโดหญิงอันดับหนึ่งของโลก ชีวิตส่วนตัว ชื่อจริง พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ เกิดวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภูมิลำเนา จังหวัดสุราษฎร์ธานี การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ผลงานที่สำคัญ เหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัย แชมป์โลก สอง สมัย อันดับหนึ่งของโลก ติดต่อกันหลายปี เหรียญทองซีเกม หลายสมัย เรื่องราวที่น่าสนใจ เริ่มต้น เริ่มเล่นเทควันโดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบได้แรงบันดาลใจจากพี่ชาย ความสำเร็จ ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาเทควันโดอาชีพ และสร้างผลงานอันน่าทึ่งมาอย่างต่อเนื่อง แรงบันดาลใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยหลายคนให้หันมาสนใจกีฬาเทควันโด ชีวิตส่วนตัว เป็นคนมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมและมีวินัยในตนเองสูง เหตุผลที่น่าสนใจ เป็นนักกีฬาหญิงไทยคนแรกที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัย เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ เป็นตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่ น้องเทนนิสมีพี่น้องทั้งหมดสามคนค่ะ โดยมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อ โบลิ่ง และพี่ชายหนึ่งคนชื่อ เบสบอล ซึ่งทั้งพี่สาวและพี่ชายก็เคยเป็นนักกีฬาเช่นกันค่ะ สรุป น้องเทนนิส คนเล็กสุด พี่สาว หนึ่งคนชื่อโบลิ่ง พี่ชาย หนึ่งคนชื่อเบสบอล น้องเทนนิสเรียนที่หลายโรงเรียนเลยค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับปริญญาโทเลยทีเดียว ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเทพลีลา กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เห็นไหมคะว่าน้องเทนนิสเป็นคนที่ขยันเรียนมากๆเลยค่ะ แม้จะต้องแบ่งเวลาไปฝึกซ้อมกีฬาเทควันโดอย่างหนัก แต่ก็ยังสามารถเรียนหนังสือได้ดีอีกด้วย